สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel นะคะ วันนี้จะมาแนะนำไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่ น่าปลูก เป็นไม้มงคลที่ไม่ทิ้งใบ ไม้มงคลเรียกทรัพย์ เชื่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ต้นจั๋งที่อยู่ ข้างหลังนะคะ โรงแรม Ramaburin resort Phuket ป่าตอง ปลูกเป็นไม้ประดับ สวน วางกระถางต้นจั๋งไว้ริมสระน้ำ สวยมาก ลงตัวสุดๆ มาชมกันค่ะเพื่อนๆค่ะ การจัดวางกระถางต้นจั๋ง ไว้ริมขอบสระว่ายน้ำก็ เป็นการเลือกต้นไม้ได้ดีทีเดียวนะคะ เพราะว่าจั๋งจะเป็นไม้ที่ โชว์ใบแล้วใบไม่ร่วง ไม่หล่นลงมาในสระว่ายน้ำ ขอบคุณสถานที่สวยๆ Ramaburin resort Phuket ป่าตอง ปลูกต้นจั๋งเป็นไม้ประดับสวน ข้างทางเดิน สวยมากนะคะ การดูแลก็ไม่ยุ่งยากเป็นไม้ที่ทนทุกสภาพอากาศ ได้ดีจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ความโดดเด่นของต้นจั๋ง ก็คือ มีใบสีเขียวเข้มเป็นมัน ก้านใบยาวแล้วก็ใบแตกออกเป็นแฉกแบบนี้นะคะ เหมือนพัด สวยมากนะคะ เป็นไม้ประดับที่เลี้ยงง่าย โตช้าแต่ว่า ทนในทุกสภาพอากาศ ปลูกเลี้ยงง่าย วิธีการขยายพันธุ์ของเขาก็โดยการแยกหน่อแยกต้นเล็กแบบนี้นะคะ เขาจะแทงต้นเล็กออกมานอกกอของเขา ถ้าต้องการขยายพันธุ์ ไปปลูกที่ใหม่ก็แยกต้นเล็กแบบนี้ค่ะ ขุดไปทั้งเง่าเลย ไปปลูกหรือชำลงในกระถางก่อนก็ได้นะคะ ติดง่าย แล้วก็เป็นไม้ประดับที่ นิยมปลูกทั้ง ปลูกลงกระถางแล้ววางโชว์ในตัวอาคาร หรือ วางแต่งประดับ นอกอาคาร จั๋งเป็นไม้ประดับมงคลเรียกทรัพย์ เรียก ความนิยมชมชอบ ที่เชื่อกันมาตั้งแต่โบราณ การให้น้ำของจั๋งนะคะ เขาไม่ค่อยชอบน้ำนะคะ เขาอยู่ได้ แม้เราไม่ค่อยรดน้ำเขา เขาก็อยู่ได้ แล้วก็ให้ใบสวย ให้ใบสวยเขียวเข้ม เรียกว่า 2-3 วันรดน้ำทีก็ได้ การให้ปุ๋ย ให้เป็นปุ๋ยคอกเขาก็ชอบนะคะ ถ้าปลูกในกระถางไม่สะดวกในการให้ปุ๋ยคอกก็ เอาปุ๋ยคอกมาละลายน้ำแล้วรดเขา เขาชอบนะคะ เขาอยู่ได้แล้วสวย แล้วก็ ถ้าปลูกในกระถาง 1 ปีก็ควรจะเปลี่ยนดินให้เขาสัก1ครั้งต่อปีนะคะ ลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งของจั๋งนะคะ จั๋งเป็นไม้ที่ไม่ทิ้งใบ ใบไม่ร่วง กว่าที่ใบเขาจะหมดอายุแล้วกรอบเหลืองก็ใช้เวลานานนะคะ ใช้เวลานานมากค่ะ ใบไม่ร่วงไม่เป็นภาระในการเก็บกวาดนะคะ เพื่อนๆค่ะ ปลูกริมสระว่ายน้ำก็ได้นะคะ ต้นนี้ก็น่าจะนานหลายปี ต้นเขาสูงมาก ปลูกนอกอาคาร ปลูกลงดินนี่ความสูงก็น่าจะ ประมาณ 4 เมตรได้ค่ะ จั๋งเป็นไม้ที่ไม่สูงมากนะคะ ถ้าปลูกในกระถางก็ความสูงก็ประมาณเต็มที่ก็ 2 เมตร สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสถานที่สวยๆ ที่พักสบายๆ โรงแรม Ramaburin resort Phuket ป่าตอง ขอบคุณสถานที่สวยๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปดีๆต่อๆไปของ Lunee channel ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ